ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ความรัก มาตาปิตุอุปฐานัง เอตัมมังกลมุตตมัง แปลถอดความว่าการดูแลมารดาบิดา อุปถาก พ่อและแม่นี่เป็นมงคลสูงสุด คุณแม่อังคณา ศรีวรรณวัฒน์มีลูกดี ไม่ว่าจะเป็นคุณชัยวัฒน์ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นคุณ พี่กล้วยก็ดี ดูแลเอาใจใส่ตลอดเลย รักผูกพันมากเลย พาวิทยาศรีวรรณวัฒน์ บอกว่าผูกพันกับแม่มากเลย ตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก สมัยอยู่โรงเรียน สมัยอยู่มหาวิทยาลัยแม่ก็พยายามบอก ขยันเรียนนะลูก แต่เห็นแม่ทำงาน ทำงานหนักตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไดผม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอบผม ทำสิ่งเหล่านี้มาตลอด มีความรู้สึกว่าโอ้โหแม่เหนื่อยเหนื่อย แต่สิ่งที่แม่บอกแม่เหนื่อยก็ไม่เป็นไรหรอก ขอให้ลูกของแม่เป็นคนดี ขอให้ลูกของแม่ตั้งใจเรียน ขอลูกของแม่เป็นสัมมาทิฏฐิ แม่เข้าวัดเสมอ ไปวัดเสมอ พยายามจะพาลูกไปด้วย ให้ลูกซึมซับเอง พอเข้าไปวัด ความสุขใจบังเกิด ความประทับใจมือสะอาด วัดสะอาด เรียบร้อย วางเป็นระเบียบ เป็นที่มาของสร้างวัดให้เป็นวัด สร้างคนให้เป็นคนดีสร้างพระให้เป็นพระแท้ เข้าไปวัดวัดสะอาด วางตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ เข้าไปอยู่ภายในวัดยิ่งโอ้สุดยอด นั่งตรงนี้นะ รีแลกซ์ตรงนี้นะ ห้องน้ำตรงนี้นะทุกอย่าง เรียบร้อยสะอาดห้องน้ำไม่มีอะไรน่าเกลียด ห้องน้ำวัด แทบจะไม่เป็นห้องน้ำวัดสะอาดมีคนดูแลตลอด แม้กระทั่งพิธีกรรม ให้ความสำคัญสงบเงียบ คำพูดของหลวงพ่อแต่ละพูดแต่ละคำ มีความหมาย ตั้งใจพร้อมกันนะ นั่งสมาธินะ เอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรง ทำใจให้ใส เบิกบาน มีความสุข แม่มาวัดอะไรมีความสุขมากที่สุดเลย เป็นความชื่นใจ เช่นปัจจุบันนี้ แม่ก็มีความสุขอยู่กับวัดอยู่กับเสียงธรรมะของหลวงพ่อเย็น สบายใจ วันศุกร์ ไปหาแม่โน้นปากช่อง แม่มีบ้านอยู่ที่ปากช่องโน้น เย็นสบายสบายกินอากาศ นอกจากนี้บางวันบางทีก็มีช้างโผล่มา มองแม่บางแม่มองมันมั่งมีความสุข เพราะฉะนั้น เป็นความชื่นใจของลูกทุกคน นั่นก็คือว่า เห็นแม่ความสุข สบายใจผาสุขใจก็มีความสุขด้วย ขอให้แม่อังคณา สุขภาพร่างกายดีอย่างนี้ สบายใจเป็นคนผู้มีอายุมาก มีลูกกตัญญูกตเวทีอย่างนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของชีวิต สิทธิมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอีทังพลัง เอตสมิงรัตนสมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จโดยฉับพลัน ทันทีทันใดด้วยเทอญ